皇帝陛下、ルルーシュビブリトニー。だが、お前はもう立派。なあ、鈴鹿、ギアスに似ていないか。ゼロ、レクイエム。
優しいね。
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการกลับมาของชายคนนี้ เปิดม่านปฐมบทสู่ตำนานเรื่องราวบทใหม่ของชายที่มีชื่อว่าลูลูช ชายผู้สร้างสองบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ อย่างวีรบุรุษผู้เป็นตำนาน ผู้อยู่เบื้องหลังการก่อการปฏิวัติ และปลดแอกญี่ปุ่นจากอาณาจักรมหาอำนาจ ผู้คนต่างเรียกเขาว่าซีโร่ แล้วได้เปลี่ยนให้ตัวตนซีโร่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมไปตลอดกาล และอีกหนึ่งบทบาทคือราชาจอมปีศาจ ศูนย์รวมความเกลียดชังของคนทั้งโลก นามว่าลูลูชวีบริทาเนีย และได้เก็บสองตัวตนนี้ไว้เป็นความลับ ที่ไม่อาจให้คนทั้งโลกร่วงรู้ ถึงตัวตนของแต่ละด้าน แล้วได้ปิดผนึกมันลงพร้อมกับการตายของเขา ด้วยหวังว่าการตายของเขาในวันนี้จะสร้างโลกที่สงบสุขกลับมาอีกครั้ง และความสงบสุขนี้จะอยู่ไปตลอดกาล แต่ทว่ามันกลับไม่เป็นอย่างนั้น หลังจากเหตุการณ์ที่ซีโร่ปิดชีพราชาปีศาจนามว่าลูลูชลงได้ โลกก็ได้กลับเข้าสู่สภาวะสงบสุขอีกครั้ง แต่มันก็เป็นเพียงแค่ความสงบสุขที่อยู่ได้ไม่นาน เมื่อระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงสองปี จากเหตุการณ์การเสียชีวิตของลูลูช นานาลีก็ได้กลายเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก ในขณะเดียวกันซูซาคุก็ต้องจำใจรับบทบาทเป็นมิตรแห่งความยุติธรรมในนามของซีโร่ แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆก็มีกลุ่มก่อการร้ายบุกเข้ามาโจมตีและจับตัวนานาลีพร้อมทั้งซูซาคุ โดยวัตถุประสงค์ของกลุ่มผู้ก่อการร้าย ปรารถนาจะสร้างโลกในอุดมคติของตน และต้องการกำจัดมิตรแห่งความยุติธรรมอย่างซีโร่ออกไปให้พ้นทาง พร้อมทั้งจับตัวนานาลีเพื่อไปทำการทดลองอะไรบางอย่าง แต่ในขณะเดียวกันซีทูก็พยายามเข้าไปโลกแห่งซีเพื่อเอาวิญญาณลูลูชกลับคืนมา นี่คือเนื้อหาคร่าวๆของภาคการคืนชีพ ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้ เพราะมันจะเป็นการสปอยไปซะเปล่า แล้วทำลายอรรถรสไปเสียด้วย ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวต่อ ก็ไปตามกันในโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เฉพาะโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการ เพราะงั้นถ้าใครจะไปดู ก็อย่าลืมเช็คโรงหนังใกล้บ้านด้วยว่ามีรอบฉายหรือเปล่า และก็ขอบอกให้ชัดและเคลียร์เลยว่า เรื่องราวภาคต่อในครั้งนี้ คืออีกหนึ่งเรื่องราวของจักรวาลโค้ดกีอัสหรือแปลแบบง่ายๆมันก็หมายความว่าภาคต่อของโค้ดกีอัสเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวในโลกคู่ขนานเปรียบเสมือนเป็นอีกเส้นเรื่องหนึ่งโดยเส้นเรื่องใหม่นี้ไม่ได้อ้างอิงตามฉบับอนิเมะทีวีซีรีส์อย่างภาค อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ถ้าใครได้ไปดูคลิปสามสิ่งที่ควรรู้ก่อนดูโค้ดกีอัสภาคการคืนชีพก็จะเข้าใจจุดนี้ได้ดีแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นผมก็จะพูดสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนกันแล้วกันว่าตอนนี้โค้ดกีอัสมีอยู่สองเรื่องราวสองจักรวาลสองไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ที่หนึ่งมันคือเรื่องราวฉบับอนิเมะทีวีซีรีส์ที่เราได้เห็นลูลูชตายในตอนท้ายซึ่งในจักรวาลนั้นลูลูชตายแล้วตายลับไม่มีทางกลับมาไม่ฟื้นอย่างแน่นอนซึ่งเป็นบทสรุปแบบ Bad Ending ส่วนอีกจักรวาลคือฉบับ The Movie ที่แบ่งเป็นสาม part หรือ The Movie สรุปเนื้อหาที่ทำขึ้นเพื่อปูให้ลูลูชคืนชีพกลับมานอกจากจะเป็น The Movie สรุปเนื้อหาแล้วมันก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยที่ทำให้ลูลูชคืนชีพกลับมาได้ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยในครั้งนี้มันก็ทำให้ตัวละครอย่างเชอรี่รอดจากความตายใน The Movie สรุปเนื้อหาถ้าใครจำไม่ได้ก็จะย้อนให้ฟังว่าเชอรี่นั้นได้ตายลงไปในฉบับอนิเมะทีวีซีรีส์ในภาค อาร์ สอง episode ที่ สิบสาม ซึ่งเธอโดนลูลูสังหารในตอนท้ายแต่ในฉบับ The Movie เชอรี่นั้นรอดจากบทสรุปน่าเศร้าในครั้งนี้ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอกลายเป็น keyword สำคัญในการคืนชีพลูลูชและก็เหมือนเดิมครับผมไม่ขอ spoil ในส่วนของตรงนี้อีกก็อยากให้ไปตามกันเอาเองซะมากกว่าขอสรุปเลยแล้วกันว่าภาคต่อของโค้ดกีอัสที่เรากำลังจะไปดูต่อจากนี้คือภาคที่อิงตาม The Movie ที่แบ่งเป็นสาม part หรือ The Movie สรุปเนื้อหาอย่าสับสนกันล่ะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู The Movie สรุปเนื้อหาผมก็จะสรุปให้ฟังในคลิปนี้โดยใน The Movie สรุปเนื้อหานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สองจุดใหญ่ๆจุดที่หนึ่งคือการทำให้ตัวละครอย่างเชอรี่รอดจากความตายและจุดที่สองคือการเปลี่ยนแปลงฉากจบที่เถียงกันมานานตลอดสิบปีที่ผ่านมาซึ่งมี fan-made ได้ใส่บุคคลที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับลูลูชลงไปในตอนจบของภาค อาร์ ทู ฉากที่ ซี ทู นอนอยู่บนเกวียนซึ่งมันทำให้หลายคนเข้าใจผิดและตีความไปเองว่าลูลูชในตอนท้ายนั้นไม่ได้ตายจริงๆซึ่งนั่นก็ทำให้ทีมงานเรื่องโค้ดกีอัสได้เปลี่ยนฉากจบตรงนี้ด้วยการตัดออกไปและได้เปลี่ยนฉากใหม่เข้าไปแทนโดยในตอนจบของ The Movie สรุปเนื้อหานั้นเราจะได้เห็นแค่ ซี ทู คนเดียวกับม้าหรือลาหนึ่งตัวเท่านั้นซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นเล็กๆตลอดสิบปีที่ผ่านมาของอาจารย์แก่ไปร่วมต้อนรับการกลับมาของวีรบุรุษผู้เป็นตำนานได้แล้วในวันนี้เฉพาะโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการและก่อนจะจากกันผมขอถามหน่อยว่าสำหรับคุณแล้วคิดยังไงกับการกลับมาของชายคนนี้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ただいま、シーツー。